ประเทศไทยกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย มีข่าวออกมาซึ่งเป็นข่าวที่ ที่ไม่ดีนะถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ ตอนนี้มีข่าวว่าสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งกำลังจะหมดวาระอยู่แล้วนะ จะเดินทางไปศึกษาดูงานในต่างประเทศครับ แต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละคณะแต่ละคณะ เดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น เพื่อจะไปดูงานเรื่องอะไรครับก็คงจะเรื่องสภานี่แหละ เพราะเป็นสมาชิกวุฒิสภาก็ต้องไปดูงานเรื่องสภา ทั้งหมดนะ แปดสิบเอ็ดล้านบาท แปดสิบเอ็ดล้านบาท ผมอยากจะถามสวทั้งหลายหน่อยว่า ไปดูงาน ทำหอกไปดูงานทำพระแสงไปดูงานทำวิมานอะไรครับ ในเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมนี้จะหมดวาระแล้ว การไปดูงานเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าไปดูงานกันจริงๆ แต่มันต้องไปดูงานตอน ที่เริ่มแรกต้นๆก็ไปกันอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ใกล้จะหมดวาระแล้วไปดูงานมันบ่งบอกถึงอะไรวะ ผมเห็นหลายคนแม่งด่าหน้าเข้ามาด่าคุณทักษิณชินวัตร ด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าพรรคนู้นด่าพรรคนี้ ประหนึ่งว่าตัวเองแม่งเป็นผู้วิเศษ สุดท้ายที่คุณทำแบบนี้ผมว่า ยิ่งกว่าคุณทักษิณอีก เอาจริงๆ คือแม่งปากแม่งไปด่าคนอื่นนะแต่ตัวเองแม่งทำอ่ะ โอเคตั้งงบประมาณไว้แล้ว ก็ยกเลิกก็ได้เปล่าวะ เงินเข้าแผ่นดินไปเปล่าวะแปดสิบเอ็ดล้านนี่มาซื้ออาหารให้หมาแดกจะมีประโยชน์กว่า จะมีประโยชน์กว่า มาทำเรื่องหมานี่ก็ได้ จะมีประโยชน์กว่า ผมก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรถ้าเป็นเรื่องจริงนะ มันน่าจะมีอะไรดีๆให้เราได้ประทับใจมั่งนะเว้ยสมาชิกวุฒิสภา อ่ะ เห็นเก่งกันเหลือเกินเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแก่กันจะโตหงตายหาแล้วหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอัพ ยังจะถอสังขารไปดูงานต่างประเทศอีกเหรอวะ <laughs> ไปดูงานหรือไปเที่ยววะ สมองทำด้วยอะไรวะ แต่ละคนแม่งมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้าน มึงไปเที่ยวเองก็ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้ ทำไมวะมันต้องเอาเงินหลวงแล้วไปเที่ยวมันสนุกเหรอวะ มันสนุกตรงไหนวะ ฮะ มีสวหน้าไหนไม่ออกมาประกาศว่าผมสละสิทธิ์ไม่ไปดูงานมีไหมอยากจะเห็นหน้ามันสักคนหนึ่ง โอ้ย แล้วตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบสนุกสนานดูงานเนี่ยนะ ไม่ว่าราชการ ไม่ว่าจะอบตเทศบาลอบจ ก็จะดูงานกันไงดูงานดูงานยังไงอ่ะอ่ะมาประชุมกันดิ หรือนายกรองนายกอยากจะพาไอ้พวกนี้ไปเที่ยวไหนดีวะ อ่ะคิดดิ เฮ้ยไปเที่ยวทะเลดีกว่า มันมีไปเที่ยวทะเลกับไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวทะเลดีกว่าอ่ะไปเที่ยวทะเล ไปที่ไหนดีวะ นี่นะแนวคิดของการดูงานนะ เงินมีเท่าไหร่วะเงินพอเปล่าวะไปพัทยาพอไหม ไปภูเก็ตพอไหมภูเก็ตไม่พอไปพัทยาเอาไปพัทยาตกลงเราจะไปเที่ยวพัทยากันนะ เสร็จปุ๊บอ้าวไปดูงานเรื่องอะไรล่ะ ไปดูงานเรื่องอะไรให้มันแมทกัน ใช่ไหมสมมติเราเป็นเทศบาล เราจะดูงานเรื่องอะไร เอาเราจะดูงานเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็ติดต่อไปเทศบาลพัทยา จะไปดูงานเรื่องสิ่งแวดล้อม ไปถึงก็ไปถึงเทศบาลไปถึง มันมีเปล่าไม่รู้เทศบาลไอ้ที่พัทยาเอาเอาแม่พัทยาดีกว่า เอา เอาเพชรบุรีดีกว่าอ่า จะไปเที่ยวชะอำ ไปถึงปุ๊บก็ไปที่เทศบาลเพชรบุรี ก็เข้าห้องประชุม เข้าห้อง ทางเทศบาลเพชรบุรีก็มาต้อนรับ มากล่าวต้อนรับ มาขึ้น powerpoint บอกถึงที่ทำไว้โชว์ว่าเทศบาลเพชรบุรีทำอะไรบ้าง แล้วก็เอาไอ้กองเอาไอ้ผอ.ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม มา present มาพูด นู่นนี่นั่น แล้วก็ให้ตอบถามตอบถามตอบ ใช้เวลาประมาณครึ่งวัน หลังจากนั้น ก็ไปเล่นน้ำไปเล่น อะไร boat อะไร boat bird ที่อะไรวะน่ะอ่าไปเล่นสกีไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ล่ะ นั่นแหละครับคือ ศึกษาดูงาน มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ถ้าไปตั้งใจดูงานจริงๆไปดูงานให้เต็ม steam สิ่งแวดล้อมที่ไหนเก่งวะ ที่ไหนแม่งเจ๋งวะที่ไหนประสบความสำเร็จวะ ไปที่นั่น แล้วก็ไปดูงานกันจริงๆจังๆไม่ต้องไปเที่ยว ไม่ต้องไปเที่ยวไปเที่ยวทำหอกอะไร ไปดูงานจริงๆจังๆแล้วก็กลับ นั่นแหละครับสิ่งที่ควรจะทำ นะ แล้วยังไงต่อ แล้วไอ้สวเนี่ยมันไปดูอะไรอ่ะ มันจะไปดูอะไรวะ ไปดูเสร็จมา เมษาพฤษภา มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา เดือนหน้าแม่งก็จะหมดวาระแล้ว เลอะเทอะว่ะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน เห็นแล้วแม่งเศร้าใจ ถ้าเกิดวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาเป็นแบบนี้ใครแม่งก็เป็นได้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องเก่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ อะไรหรอก ใครแม่งก็เป็นได้วะ แค่คิดตื้นๆคิดซื่อบื้ออย่างนี้มึงยังกล้าคิดแล้วมึงยังกล้าไปเนี่ย ประเทศชาติแม่งก็คงเจริญละ แล้วถ้ามึงไปกันจริงๆนะมึงห้ามด่าใครเด็ดขาดนะ ห้ามด่าใครเด็ดขาดนะ ในเมื่อตัวมึงอ่ะ ยังมีพฤติกรรมอย่างนี้อ่ะ ไปดูงานตอนใกล้หมดวาระมึงห้ามด่าใครเด็ดขาด กูจะบอกมึงให้ นะ นี่ก็ฝากไปถึงอบจเทศบาลอบตด้วย เงินมันเงินหลวงนะเว้ยมึงไม่เอาไปต้องไปเที่ยวต้นตีนต้นมืออะไรกัน อย่าอย่าคิดถึงเวลามึงพาเขาไปเที่ยวมึงพาเขาไปนู่นพาเขาไปนี่ถึงเวลามึงก็ต้องซื้อเสียงอยู่ดีล่ะ อะ ไม่เห็นเขาจะมาเลือกมึงเลย เลิกสักทีเถอะไอ้เรื่องแบบนี้ล่ะ อ่ะ โอเคครับ คือเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ใครจะชอบก็ชอบอะใครไม่ชอบก็ไม่ชอบก็เรื่องของคนไม่ชอบมันไม่เกี่ยวส้นตีนส้นมืออะไรกับผม ผมมีความคิดของผมอย่างนี้ ผมก็จะพูดของผมอย่างนี้แหละ นะ โอเค แต่ถ้าท่านชอบหรือไม่ชอบ ต้องดูนะ ต้องดู ดูแล้วก็มาด่ามาคอมเมนต์มาวิจารณ์ ห้ามหนีไปไหน นะครับผม เราก็ซื้อหนังสือผมด้วยครับ ธรรมะสไตล์กิจครับ เขียนจะเสร็จแล้ว ที่เอามาขายก่อนเพราะต้องการเงิน เอาไปไว้ให้โรงพิมพ์เขา เพราะมันต้องพิมพ์ก่อนไง ติดเขาไม่ได้พิมพ์ก่อนเอาเงินให้ก่อนแล้วพอหนังสือมาแล้วก็ได้เอามา ขายอ่ะ และเงินก็เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดไง นะ ติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์เบอร์ศัพท์เบอร์เดียวกัน และถ้าดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ช่วยดูโฆษณาท้ายคลิปให้ด้วย หนึ่งในนั้นมีกระถางครับ กระถางแคนตัสครับ อันนี้มันไม่ได้กระถางธรรมดานะ มันเป็นงานศิลปะนะ และมันไม่ได้งาน handmade เท่านั้นนะ มันเป็นงาน freehand ด้วย สุดยอดเลยจริง สองร้อยยี่สิบ บาทครับ ช่วยซื้อกันหน่อยนะ ช่วยช่วยกันหน่อย จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขนะครับ และขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน